คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม ตัวคลิปเป็นการสอนให้เกิดการเรียนรู้ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักนักปั่นของพี่ไก่ทุกท่านก็มาพบกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้พี่ไก่ก็มีเกมสล็อตสไตล์ไทยๆมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นั่นคือเกมยักษ์ไทยของค่ายกามาตอนนั่นเอง จะเป็นแบบไหนนั้นตามพี่ไก่กันมาเลย และก่อนที่จะไปดูตัวเกมนั้น พี่ไก่จะพามาดูสัญลักษณ์ตัวจ่ายของแต่ละตัวกันก่อนนะฮะ ตัวแรก Y เกมนี้จะเป็นสัญลักษณ์ครุฑสีทอง ซึ่ง Y ก็แทนสัญลักษณ์ทุกตัว รวมถึงสัญลักษณ์โบนัสอีกด้วย Y สามารถลงได้ทุกเพลายกเว้นเพลาที่หนึ่งนะฮะ ถัดไปเป็นตัวโบนัส หากเพื่อนๆได้สัญลักษณ์โบนัส หรือมีตัว Y ผสมอยู่ด้วย สาม ตัวขึ้นไป โดยเรียงติดต่อกันจากเพลาซ้ายสุดไปทางขวา ก็จะเข้าสู่ฟีเจอร์โบนัสเกมนะฮะ สัญลักษณ์ที่มีราคาแพงที่สุดก็จะเป็นยักษ์ขาว ยักษ์แดง ยักษ์เขียว ราคาตัวอื่นๆก็ตามนี้เลยนะฮะ สำหรับการชนะเกมนี้มี สองร้อยสี่สิบสาม ลายในเกมหลัก และในรอบโบนัสก็จะมีให้เพื่อนๆเลือกลายชนะแบบ สองร้อยสี่สิบสาม ลาย หนึ่งพันยี่สิบสี่ ลาย หรือ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลาย การหมุนฟรีก็จะเป็น สิบห้า สิบ หรือ ห้ารอบตามลำดับเลยนะฮะ ต่อไปเราไปดูตัวเกมกันต่อเลย เกมสล็อตเกมนี้ออกแบบมาเอาใจคนไทยเรา สไตล์ยักษ์เฝ้าประตูตามวัดที่คนไทยเรารู้จักกันดีนั่นเอง ลวดลายพื้นหลังเกมนี้ก็ออกแบบมาเป็นลายไทยด้วยเช่นกันนะฮะ ไปดูกันที่ราคาการเดิมพันกันต่อเลย เกมนี้เดิมพันต่ำสุดอยู่ที่ ห้า บาท สูงสุดอยู่ที่ สองร้อย วันนี้พี่ไก่จะเล่นเบ็ด ห้า บาทให้เพื่อนๆดูนะฮะ สำหรับเกมสล็อตยักษ์ไทยจะมีเพลาทั้งหมด ห้า เพลากับ สาม แถว ซึ่งการที่มีแถวน้อยก็จะทำให้เพื่อนๆมีโอกาสชนะรางวัลกันได้แบบง่ายๆอีกด้วย ตัว Y ก็ลงมาบ่อยด้วยเช่นกัน ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสชนะรางวัลของเพื่อนๆด้วยนะฮะ เรามาดูการซื้อฟีเจอร์โบนัสของเกมนี้กันต่อเลย ราคาการซื้อฟีเจอร์โบนัสของเกมนี้ต่ำสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ สูงสุดที่ หนึ่งหมื่น นะฮะ และลายชนะก็มีให้เลือก สาม แบบ จำนวนการหมุนฟรีก็จะลดลงตามจำนวนลายชนะที่มากขึ้นตามคลิปนะฮะ รอบนี้พี่ไก่ซื้อฟีเจอร์ที่ สองร้อยห้าสิบ นะฮะ ก็จะได้หมุนฟรี สิบห้า รอบ ความพิเศษของฟีเจอร์โบนัสคือ เมื่อเพื่อนๆหมุนได้สัญลักษณ์หน้ายักษ์ทั้งหมดที่มีราคาแพง แต่หน้ายักษ์เป็นคนละตัวกัน เกมก็จะเปลี่ยนใบหน้ายักษ์นั้นเป็นหน้าเดียวกันทั้งหมดแบบสุ่ม เพื่อนๆก็จะชนะรางวัลกันแบบต่อเนื่องรัวๆกันเลย หากโชคดีได้หน้าที่มีราคาแพงที่สุดเรียงต่อกันแล้วล่ะก็ พี่ไก่ว่าเพื่อนๆมีแตกกันแน่นอนเลยนะฮะ และทั้งหมดนี้คือเกมสล็อตยักษ์ไทยที่พี่ไก่นำมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เกมสล็อตสไตล์ไทยๆที่วายลงมาบ่อย และโบนัสเปลี่ยนสัญลักษณ์ราคาแพง หากเพื่อนๆได้ลองเล่นรับรองโดนใจแน่นอนสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็สามารถแอดไลน์พี่ไก่มาได้ที่ แอท allgamer ใส่แอดข้างหน้าด้วยนะฮะ แอท allgamer พี่ไก่ก็จะแนะนำเว็บที่เล่นง่าย ใจจริง และโอนไวที่พี่ไก่เคยไปลองเล่นมานะฮะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วย วันนี้พี่ไก่ขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับ